สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเอ๋พาเที่ยว กลับมาพบกันอีกครั้งในตอนเช้า เมื่อวานเราพาไปชมน้ำตกตะเพินขี้น้อยกันมาแล้ว สดชื่นสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ แล้ววันนี้ตอนเช้า เราจะขึ้นไปผจญภัยต่อบนยอดเขาเทวดาด้วยกันค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปลุยกันเลยค่ะ
เราพาเที่ยวเมื่อไรก็สุข
หุยพ่อ สวัสดีตอนเช้าค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะขับรถขึ้นไปจอดตรงตีนเขานะคะ เราต้องเอารถไปจอดตรงนู้นแล้วก็ขึ้นเขาเทวดากัน ตอนนี้ตีห้า ต้องค่อยๆคำทางนะ เรามองไม่เห็น เราจะขึ้นเขาทางยอดเขาเทวดา ลุงพูดอยู่คนเดียว ลุงรอด้วยสิ ไฟเราอะพอไหม เส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาเทวดา สองร้อยเมตรเหรอ คุลุงดองอยู่ตรงนี้ เราไม่ขึ้น <coughs> โอ้ทุกคนดูดูดาว เดี๋ยวนะ
ดูมา
<laughs> ทุกคนดูดาวนี่นำทาง
ที่นั่น
ปีเตอร์ <laughs> ปีเตอร์นำทางเร็ว โอ้โห สวยมากเลย ดาวนะ <laughs> ตอนนี้คือไม่เห็นอะไรอะไปตามทางเลยค่ะ ไม่เออหมาไม่นำเราอะโอเค มีป้ายบอก เลี้ยวขวา ยังไม่เริ่มเขาก็ถอยกลับแล้ว <laughs> เราจะถอยไหมพ่อ
เขาขึ้นไป น่าจะเหนื่อย
เหนื่อยสิ ยอดเขา อุทยานแห่งชาติพุเตย ยังไม่ได้ขึ้นเลย
ถ่ายรูปให้
เส้นทาง ถ่ายตอนเช้าเลย
นี่ถ่ายได้
เหรอ
เดี๋ยวไม่ถ่ายหนึ่งสอง
เขาบอกว่าให้เอาไม้อ่ะ จะมีไม้วางให้เราอ่ะ
ไหน
ต้องไหนมีไม้วะ ว่าไม่งั้นเราต้องช่วยไม้เท้าช่วย ถือขึ้นไปไม่มีไม้วะ โอ้ ไม่มีไม้
มียุงเว้ย
ไม่มี ไม่มีแม่ไม่โดนกัด ทำไงอะ ไม้บะหมี่ ทุกคน เรากำลังขึ้นนะคะ เราไม่มีไม้หาไม้ไม่เจอ สองเก้า แต่ละชั้น หรือว่า เราขาสั้นเลยต้องก้าว สองครั้ง เออแม่ว่าอย่างนี้ดีกว่าใช่
เอออย่างนี้ดีกว่ามั้ง
ใช่ ป่าไผ่ ที่นี่เป็น ป่าไผ่ สองข้างทางคือ เรามองไม่เห็นอะไรอะ สองร้อยเมตร เหลืออีกแปดร้อยเมตรเองค่ะ นั่งพักก่อนไหม
ก็นั่งเลย
นี่แค่สองร้อยเมตรเหรอ
ใช่
พระเจ้า
ตั้งแปดร้อย
พระเจ้า มีคนเดิน ขึ้นไป นำทางเราไปแล้ว ขอพักแป๊บ มองไม่เห็นอะไรอ่ะ
หัวใจเต้นร้อยห้าสิบหก
เหรอ
นี่มันโซนสี่แล้วนะ
ขึ้นมาทำไม ฮะ เป็นหมาหอบเลย ไม่ขวางเลยไปเลย ถึงยัง อีกไกลไหมปะ นำทางไปหน่อย ชีวิตฉันมีแต่หมานำ จะเดินหนใดมีหมานำ <laughs> ไปเลี้ยวเลยเว้ย หันมามองด้วย
โหมันโคตรเร็วเลย
เร็วสิเขามีสี่ขา คือเขาอะ มีเก้าอี้นั่งทุกร้อย
ร้อยเมตร
ร้อยเมตรนี่ไงตรงนี้แหละ ถูกแล้ว ห้ามนั่งตรงนี้นะคะทุกคนเนี่ยน่าจะมีคนนั่งอะหักเลย เออเขาเอาไว้ให้จับให้เกาะก็จะไปนั่งเขาเนาะ นั่งบันไดก็ได้ นี่ ตรงนี้ก็มีที่นั่ง ละ ตามมานะลุง ชิวๆนะ ไป
มันเหนื่อยก็พัก
ได้ ทุกคน ป้าไปก่อน มืดนะเนี่ย ถึงแล้วค่ะ เฮ้ยสี่ร้อยเมตร ลุง สี่ร้อยเมตรแล้ว เขาบอกว่า ทุกสองร้อยเมตรอ่ะ ให้นั่งพัก แต่ระดับป้าแล้วอ่ะ ร้อยเมตรก็พักเถอะ ลุง ลุงสู้ๆรอ ระหว่างทางเราก็เดิน แล้วเราก็ รอ เพื่อนร่วมทาง
ตรงนี้ไม่มี
พาสี่ร้อยเมตร
ไม่มีที่พักหรอ
ใช่ เขาบอกว่าขึ้นเถอะ
ใจเย็น
เขาบอกขึ้นเถอะอย่าพักเลย
ถ้าแม่บอกก็ไป
ไม่แม่เดินตรงนี้ไม่เป็นไร โอเคพอค่อยๆลุงหอบเลย สี่ร้อยเมตรไม่มีที่นั่งอ่ะทุกคน เขาเรียกว่า หนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์ลุง <laughs> ว่า ห้าสิบห้าแล้วลุงยังแข็งแรงอยู่ไหม ถ้าแข็งแรงอยู่ ปีหน้าพาขึ้นเขาอีก มันทางชันนะพ่อ
ใช่ ค่อยๆเดิน
อืม
ทีละสิบเก้าก็ได้
อืม หกร้อยแล้ว มีที่พัก พักรอลุงก่อน เจ็ดร้อยละ ทุกคน เราถึงองค์พระแล้ว แปดร้อยเมตร ทุกคน ทุกคนแปดร้อยเมตร เราถึงองค์พระแล้ว เฮ้ย แต่ว่า เราต้องเดินไป โอ้ ยอด ยอดเขาเทวดา ทุกคน สาธุ ว้าว เฮ้ย อุทยานแห่งชาติพุเตย ยอดเขาเทวดา หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เมตร สาธุหลวงปู่ ทุกคน เมื่อวานที่เราอยู่อุทยานข้างล่างแล้วเราชี้ขึ้นมาน่ะ คือองค์พระ ท่านอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราไปเดินดูพระอาทิตย์ก่อนนะ สวัสดีค่ะ
ตื่นเช้ามาอากาศสดใส เก็บกระเป๋าแล้วไปด้วยใจ ภูเขาทะเลหรือเมืองไกลทุกที่ไปกับเธอ เราพาเที่ยวไปทุกเส้นทางเสียงหัวเราะเติมเต็มทุกอย่างเมื่อไรที่ได้เดินข้างเธอสุขทุกทีไม่มีเบื่อเลย ถ่ายรูปเก็บไว้ในความทรงจำ แชร์ความฝันใน YouTube ประจำ เดินด้วยกันไม่กลัวเหนื่อยล้าเพราะการเดินทางคือความสุขจริงๆ
สวยไหม
ไปทุกเส้นทาง
คือพระอาทิตย์อ่ะเขารอเราขึ้นมานะพ่อพอพอแม่เดินมาโอ้โหพระอาทิตย์วิ่งอย่างนี้เลย
พอดี
ว้าว ทะเลาะกัน ทุกคน
เห็นทะเลหมอกอะ
เราโชคดีมากเลย พระอาทิตย์รอเราขึ้นมาวันนี้เขาบอกว่าเขาขึ้นสาย เขารอเรา แล้วทุกคนดู มันคือทะเลหมอกนี่ โอ้โห สวยมาก คุ้มจริงนะเนี่ย
เรานอนตรงไหนวะ อันนั้นปะ
เหรอ
ใช่ไหม
จะดูนะ เหมือนใช่นะ
อืม
ใช่จริงด้วย เรานอนตรงนี้
ใช่ไหม
เออ นี่ไง นี่ไงทุกคน เรานอนตรงนี้จริงด้วย นี่นี่นี่ แล้วเราขับรถมาเรื่อยๆ ขับรถมา
แล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆอ่ะ
แล้วเราก็เดินขึ้นมา พันหนึ่งร้อยยี่สิบเท่าไหร่นะ พันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม โอเค คุ้มไหมลุง
อืม
<laughs> สดชื่น อ๋อ หืม อ๋อกล้อง สวัสดีค่ะ วิวนี้จะเป็นวิว สามจังหวัดก็คือมุมนี้จะเป็นมุมอุทัยธานี
ดูไทย
มุมนั้นเป็นมุมเมืองกาญกาญจนบุรี นั่นไง ไป เราไปดู มุมเมืองกาญนะสวย แต่ถ้ามุม นะ ดูนะ อันนี้คือมุมอุทัยนะคะจังหวัดอุทัยธานี มุมอยู่มุมนี้ ยอดเขาเทวดาเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดสุพรรณ มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ยี่สิบสาม เมตร มีสภาพอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี ด้วยสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์รายล้อมด้วยเทือกเขาสลับซับซ้อนของผืนป่าตะวันตก นักท่องเที่ยวได้สัมผัสบรรยากาศทะเลหมอกยามเช้าและเทือกเขาเขียวขจีสลับซับซ้อน รวมทั้งเห็นยอดเขา คือเขตติดต่อมีสามจังหวัดก็คือสุพรรณ กาญจนบุรี และอุทัยที่มีความงดงาม โดยสามารถเที่ยวชมยอดเขาเทวดาได้ทุกฤดูกาล เมื่อเข้าสู่เส้นทางธรรมชาติ ศึกษาธรรมชาติยอดเขาเทวดา ต้องเดินเท้า เก้าร้อย เมตรนะทุกคน แต่ว่าเป็นทางชันอย่างนี้เลยนะคะ
สี่ห้าองศา
เออ สี่สิบห้า องศาเป็นชันขึ้นอย่างนี้เลย ความลาดชันเส้นทางประมาณ เออ เมื่ออยู่บนยอดเขาสามารถ ชมวิวผืนป่าตะวันตกได้ สามร้อยหกสิบ องศา แต่วิวก็สวยนะตอนถ่ายเนี่ย ไป เดี๋ยวเราไปดู
วิวฝั่งนี้อ่ะ
แนววิวอุทัย ฝั่งในอุทัย
อืม
เดี๋ยวไปดูฝั่งเมืองกาญ
มีหมอก
ฝั่งเมืองกาญ ทุกคน วิวนี้คือมุมกาญจนบุรีนะคะ วิวเมืองกาญสวยที่สุด เห็นทะเลหมอก เฮ้ย
ถ่ายไหม
ถ่าย
เนี่ยยืนตรงกลาง
ย้อนแสงไหม
ไม่
ย้อนแสงไหม ไม่ย้อนโอเค
ไม่
ดูถนอมมาตั้งนาน
แตกเลย อืม
ยอดเขาเทวดาเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดจังหวัดสุพรรณ อ๋อ สามารถชมทิวทัศน์งดงามได้ได้ถึงสามป่าอนุรักษ์ในผืน ป่าตะวันตกก็คืออุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี และก็เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง จังหวัดอุทัย และอุทยานแห่งชาติพุเตยสุพรรณ พุเตย ตรงนี้เหรอพุเตย
อืม
ที่พระอาทิตย์ขึ้นนะนะพุเตยเนาะแล้วก็ตรงนี้คือกาญจนบุรี
ตรงนี้ไม่ใช่สุพรรณ
ที่มี อันนั้นคือการเมืองกาญทะเลหมอก นะ
แสดงว่าถ้า
เขื่อนเขื่อนศรีนครินทร์ไง
ถ้าเมืองกาญนี่เห็นทะเลหมอก
ใช่ใช่เมืองกาญจะเห็นทะเลหมอก
หรือมันเขื่อน
นี่ไงเขาบอกอยู่พ่อ แห่งเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ย
อืม
อืม มันจะเป็นวิว โอ้โห
แสดงว่าถ้าอยู่เมืองกาญนี่ ยาวนะ
เราคือผู้พิชิตยอดเขาเทวดาทุกคนดูวิว วิวทะเลหมอกทุกคน พระอาทิตย์ขึ้นขึ้นฝั่ง ฝั่งพุเตย ฝั่งซ้าย ฝั่งขวาก็เป็น กาญจนบุรี เขื่อนฝั่งเขื่อนศรีนครินทร์ ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นอุทัยธานี อุ๊ย สวยมาก สวยจริง สวยหายเหนื่อยอ่ะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราลง กลับบ้านกัน เดี๋ยวเราไหว้พระก่อน ขอให้หนูเดินทางปลอดภัยนะคะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เราต้อง ขึ้นมากี่ชั่วโมง ชั่วโมงกว่านะ
อืม ไปเขาบอกว่าปกติพระอาทิตย์อ่ะ ขึ้นเช้า
เจดีย์เสถียรโพ
เจดีย์เสถียรโพธิ์ หลวงปู่ทวด อ๋อนี่ไงแล้วแม่ยังบอกเลยว่าหลวงปู่หล่อ
ถ่ายไปแล้ว
หลวงปู่ทวด แล้วองค์นี้ล่ะพ่อ
ก็ถ่ายรูปใหญ่ไง
ไม่ใช่องค์เนี้ยหลวงปู่อะไร
หลวงพ่อโต
หลวงพ่อโตเหรอ
เออถ้าอย่างนี้คือหลวงพ่อโตถ้าอย่างนี้ก็คือหลวงปู่ทวด
อ๋อ อ๋อ โอเค สาธุค่ะ กลับแล้วค่ะทุกคน
เพราะไหม
เอาเคาะเคาะเคาะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง
สามที
ขอให้ถูกหวยสาธุรวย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 รางวัลที่หนึ่งนะคะ
อ่ะ
อ่ะ ลุงตีบ้าง ลุงหนักแน่น
จะตีแล้วก็ต้องให้หนักแน่น
หนักแน่น หนักแน่น
มายังอยู่ได้ไง
อืม
ได้เลิกได้ยามลง
ลง ทุกคนลงได้ กลับแล้วนะคะ
เจ็ดโมงครึ่งพอดี
ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่ง เรากำลังเดินลงไปทุกคน
ไปดูสิ
สู้ๆนะ แปดร้อยเมตร ทางลงอย่างเดียว
พวกนั้นเขาลงไปก่อน
อืม ก็เขาขึ้นมาก่อนเราไง เขาก็ต้องลงก่อนเรา
ขึ้นมาแล้วหายเหนื่อยไหม
หายเหนื่อยเลยอ่ะ หายเป็นปลิดทิ้งเลยอ่ะ คุ้มมาก คุ้มจริงๆ เอา <laughs> ทำไมอ่ะ ไปดิ เออ ไป นำทางไป
ขึ้นลงวันละรอบ
เออ
ออกกำลังกาย
ออก ออกกำลังกาย หุ้ยพ่อ โอ้ ดีๆรองเท้ามันลื่น
ใช่
มาเดินตรงนี้ดีกว่าบันไดดีกว่า เพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยเสี่ยงลื่น รองเท้าไม่มีดอกยาง โอ้ เจ็ดร้อยเมตร นี่แค่ร้อยเมตรเองนี่
ร้อยเมตร
จากแปดร้อยมาเจ็ด
โอ้มันเร็วเนาะ มาเธอนั้นไปถึงไหนนะ
มันมีสี่ขา มันก็เร็วอะสิ
คือ
เรา
แต่มันลงง่ายนะ
อืม มันลงง่าย มันลงไม่หอบ แต่ตอนมันขึ้นมันหอบเนอะ
ขึ้นหอบ
มัน <laughs> ลิ้นห้อย
ดังเลย
<laughs> แข่งกับ แข่งกับเราเลยอะ แห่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 
ทางลงไม่น่าจะยาก
ไม่ยากแต่ระวังลื่น เพราะว่า มันสไลด์ได้ต้อง ลงบันไดดีกว่า โหตอนขาลงนี่ลุงตัวปิวเลยอะ ป้าตัวหนักมากเลยขาลง เข่ามันอ่อน ทุกคนป้าเดินตะแคงนะเนี่ย ตะแคงเดินนะ เพราะถ้าเดินตรงๆอ่ะ คิดว่ามันจะเจ็บเข่า เราก็เลย สลับกันเดินตะแคงบ้าง เป็นช่วงๆ ไม่รู้ว่า ดีหรือเปล่าเดินแบบไหนดีเวลาขึ้นเขาลงเขาอ่ะช่วยคอมเมนต์บอกป้าหน่อยนะเพราะว่า เพิ่งเคยเดิน ครั้งที่สองแต่ว่าครั้งแรกไปภูกระดึง ภูกระดึงไม่ได้ เดินหนักหนาสาหัสขนาดนี้แล้วก็ยังไม่ได้ผ่าหลังมาไง มันก็ยังโอเคอยู่ตอนนั้น สี่สิบห้าอายุ ตอนเนี้ย มันห้าสิบกว่ามันเจ็ดแปดปีแล้วอ่ะมันก็ ผ่าหลังด้วยอ่ะมันก็เลยต้องเซฟหลัง อย่างยิ่ง ก็เลยต้องเดินอย่างเงี้ย แต่ก็เพื่อความแข็งแรง เรา เลือดนักสู้ ถึงแล้ว เย้ โอ้ยขาสั่น ขาสั่น โอ้โหลุงเดินเก่งมาก ลุงตัวปิวเลย โอ้ย
ก็จะถ่ายวิดีโอให้
เหรอ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ เราต้องขอบคุณไม้เท้า ที่ช่วยชีวิตเราเอาไว้ เผื่อมีคนอื่นใช้ต่อไปเราจะวางไว้ตรงนี้นะ
ไหว้ครับ
กราบงามๆค่ะขอบพระคุณนะคะ ไม้เท้า
กายสิทธิ์
ของอุทยานแห่งชาติพุเตย <laughs> บ๊ายบาย หนูถ้าไม่ได้ น้องอันนี้นะแย่เลยใครจะใช้เป็นคนต่อไปก็ได้นะอันนี้ดีมาก ไป ไปทุกคน ถึงแล้ว
รอนะ
เฮ้ ไปค่ะทุกคน ลงไป กลับไปกินข้าว สวัสดีตอนเช้าค่ะ
ครับสวัสดี
เมื่อวาน
ครับ
มาแล้วขึ้นไปแล้วใช่เดี๋ยวจะเอารูปให้ดู
เดี๋ยวผู้พิชิตเนาะ
อยู่ในกล้องนู้นน่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับโอเค
เมื่อเช้าเห็นบางคนก็ถอดใจกลับเลยนะ
<laughs> ใช่
เขาว่าโอ้โห
เมื่อกี้เมื่อกี้คันหนึ่งถอดใจกลับก่อนสามร้อยเมกะบอกเดี๋ยวแก้มือใหม่
โอ้ บางคนขึ้นสองร้อยเมตรเห็นเขานอนอยู่ตรงนั้นนะเขาบอกเขาไม่ไหว
เหนื่อยเหนื่อยครับ
สัญญาณก็ไม่ค่อยจะมีเนาะ จริงๆที่นี่ไม่มีสัญญาณ
ของ เอ ไอ เอส ไม่แรงครับต้องที่ศาลาครับ
อืม
ไม่เหมือนยอดเขา
นี่ค่ะ
ครับ โอเคเออทำพระอาทิตย์ขึ้นอยู่เนาะ
<laughs> ใช่สวยเนาะ
สวยอยู่แต่ว่าหมอกไม่มีเนาะ
มีมีอีกฝั่งหนึ่งฝั่งฝั่งตรงข้ามพระอาทิตย์แต่หมอกสวยมาก
มี มีฟันหนึ่ง ได้ถ่ายไหมถ่าย
ถ่ายค่ะถ่าย
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับผม
โอ้โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีคนมา
อ่ะ
นี่
นี่พิชิตยอดเขา
มี เอารูปไว้ก็ดูป่ะ
ฮะ เขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
และก็เป็นอีกหนึ่งวันที่สนุกและเต็มไปด้วยความประทับใจนะคะ จากน้ำตกตะเพินขี้น้อยจนมาถึงเขาเทวดา หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับทริปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามป้าเอ๋ไว้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย